สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้มาชมสมเด็จอกครุฑนะครับ อกครุฑบางขุนพรหมนะครับผมตรงนี้ก็เนื้อจัดดีนะฮะ พระเหมือนกดติดไม่เต็มนะครับ ช่วง วงแขนนะครับช่วงมือหายไปนะครับ แต่เนื้อโคตรมันเลยครับ FC ผมซื้อเพราะเนื้อเลยองค์นี้นะครับ จัดมากนะครับ อกครุฑบางขุนพรหมนะครับ มาเดี๋ยวส่องให้ชม นี่ฮะ พระเนื้อมันมากนะครับ แกร่ง นี่ มีคราบกุบางๆนะครับผม เน่าเลยนะเห็นไหมฮะ จัดจ้านนะครับ นี่ฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมชมด้านข้าง เนื้อดีมากนะครับตรงนี้ เอาว่ามันเลยนะครับ สมเด็จต้องเล่นให้มันนะครับผม นะครับ ใช้ได้เลย นี่ ด้านข้าง ตรงนี้จะมีลั่นนะครับ แต่ไม่ชำรุดนะ ลั่นแค่นี้นะครับ เห็นที่เห็นนะ ลั่นวิ่งมานี่นะผ้าเขาเนื้อแกร่ง นะครับ เนี่ย ด้านหลังนะครับโอ้ดูหลังนะครับ ใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อจัดมากนะครับนี่ฮะคราบเก่าเก็บนะครับผม หกครุฑนะครับ ตรงนี้ถือว่าน่ารักนะครับ ด้านหน้าไม่สมบูรณ์แต่ด้านหลังนี่สวยมากนะครับ นี่ จัดจ้านนะครับตรงนี้ได้เนื้อหลังนะครับ ภาพรวมนะซื้อเพราะภาพรวมนะครับ พระนี้น่าจะกดพิมพ์มาไม่เต็ม นะครับ แต่น่ารักเลยนะฮะ นี่ สนใจก็แคปรูปนะครับ ส่งไลน์มานะครับ มาคุยกัน นี่ฮะ เนื้อโคตรมันเลยครับ ตรงนี้เปิด 5,500 นะครับ ซื้อมาแรงหน่อย นะครับด้วยเนื้อหาสาระเนาะนะครับ พระมีเสน่ห์นะครับ เปิด 5,500 นะครับ นี่ฮะ ใช้ได้เลยครับตรงนี้ ถูกใจก็ทักมานะครับ ทักมานะครับ เปิด 5,500 นะครับผม ออกครุฑบางขุนพรหมนะครับ โอเคนะครับ